สวัสดีค่ะ ช่อง Mama_F นะคะ มาม่าจะพามาดูราคาผักเช้านี้นะคะ เริ่มที่กะหล่ำกิโลกรัมละ25 บาท ลุย 25 บาท ไปลุยจีนนะคะ ดอกกะหล่ำก็ 25 บาท ผักกาดหอม 20 บาท สวยนะคะ นี้ต้นใหญ่ ดอกกะหล่ำอันนี้ 30 บาท ต้นหอม 45 บาท สวย ร้านนี้อยู่หน้าพันทิพย์นะคะ มะม่วงน้ำดอกไม้ 20 บาท เริ่มจะแก่แล้วนะคะ แต่ยังไม่ถึงกับเหลือง หอมเริ่มถูกลงมาแล้วนะคะ อันนี้ลุยไทยค่ะ 20 บาท คะน้า 25 บาท มะเขือเทศสีดา 20 มะระขี้นก 35 แตงกวา 30 มะเขือเปราะ 20 มะเขือเหลือง 20 ผักบุ้งไทยกำละ 5 บาท มะระ 25 อันนี้โหระพานะคะ 40 บาท ผักบุ้งจีน 25 อันนี้เป็นผักกาดขาวนะคะ พริกเขียว 30 มะเขือเปราะ ใบบัวบกกำละ 10 บาท อันนี้ผักเป็นถุงนะคะ ผักบุ้งไทยต้นใหญ่จะแพงกว่าต้นเล็กๆนะคะ คะน้าฮ่องกง 15 บาท ผักชีร้านนี้ 35 บาท ตั้งโอหรือขึ้นช่าย 35 บาท ถั่วลันเตา 35 บาท ถั่วแขก 35 บาท อันนี้สวยสวยมากเลยนะคะ ดอกหอมกิโลกรัมละ 40 บาท น้ำเต้า 20 บาท ผักบุ้งจีนร้านนี้ 20 บาท เป็นต้นยาวๆนะคะ กวางตุ้งก็ 20 บาท กวางตุ้งดอก 20 บาท ผักกาดหอม 15 บาทนะคะ อันนี้ลุย 20 บาท ลุยจีน กะหล่ำดอกจีน 60 บาท หอมใหญ่ไทย 25 บาท พริกยำร้านนี้ 20 บาทนะคะ พริกเขียว 30 พริกสวน 150 วันนี้พริกสวนไม่ค่อยมีนะคะ พริกกะเหรี่ยง 80 บาท แตงกวา 35 มะเขือเปราะร้านนี้ 12 ข่า 45 บาท มะเขือเทศสีดา มะระ 20 มะเขือยาว 25 ไชเท้า 10 บาท ไม่ค่อยสวยนะคะร้านนี้ คะน้า 10 บาทเองค่ะ อันนี้ใบแมงลักนะคะ 30 บาท ผักชีลาว 25 บาท สะระแหน่ 50 บาท กะเพรา 16 บาท ถูกมากเลยค่ะ แตงกวา 25 มะเขือเปราะ 12 บาท คะน้าร้านนี้ 12 บาท ตะไคร้กิโลกรัมละ 20 บาท ผักชีไทยร้านนี้เหลือเยอะมากเลย เขาบอกเขาลดราคาค่ะ ขาย 30 บาท สวยๆทั้งนั้นนะคะ มะเขือเปราะร้านนี้ก็ 10 บาท ใบโหระพา 35 บาท ส่วนมากผักกาดหอมจะขายกัน 15 บาทนะคะ เห็ดถ้วย 10 บาท มะเขือเทศท้อ 25 สีดา 30 สะระแหน่ร้านนี้ 60 นะคะ อันนี้เรียกมะเขือเทศพวงค่ะ 25 บาท กะหล่ำ 25 ผักชีร้านนี้ 20 บาท แต่เหลืองนะคะ ไม่ค่อยสวยแล้ว แบบนี้เลยค่ะ ชะอม 20 บาท หอมอินโด 38 หอมไทย 55 กระเทียมไทยกิโลกรัมละ 180 กวางตุ้งถุงละ 100 คะน้าถุงละ 60 บาท ไชเท้าร้านนี้ 20 นะคะ กะหล่ำ 18 บาท อันนี้ลุยไทยนะคะ 12 บาทค่ะ มะละกออยู่ที่ 250 ถึง 300 บาท นี่ผัก Mama_F เช้านี้นะคะ ได้เยอะเลยค่ะ
เออลุงอย่าไปกินข้าวเยอะเลย
นี่เรามาลองลูบต้นหอมให้ดูนะคะ ว่าจะมีสีเลอะมือเป็นสีฟ้าๆเหมือนในข่าวไหมคะ ที่เขาบอกพอจับแล้วจะมีสีเลอะมือ นี่ Mama_F ลองถูๆดูเลยนะคะ ไม่มีนะคะ ผักที่นี่ไม่มีที่เป็นเลอะสี สีฟ้าๆแบบนั้นนะคะ ค่ะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ Mama_F ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ